ในพระอริยสัจข้อแรกคือ ทุกขสัจ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงว่า ทุกข์คือความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย การประสบกับสิ่งที่ไม่ปรารถนา การพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบ ความปรารถนาที่มิสมความหวัง ความรันทดใจ ความเศร้าโศกเสียใจ โดยสรุปแล้วก็คือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า คืออุปทานในขันธ์ห้า เป็นทุกข์ อะไรคือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือส่วนประกอบของชีวิตเรา คือร่างกายและจิตใจ มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี่คือส่วนประกอบที่มีอยู่ในทุกสัตว์ ทุกบุคคล หมายถึงมนุษย์ทุกๆคน ที่นั่งอยู่ในที่นี้ มีขันธ์ห้าด้วยกันทุกๆคน รวมไปถึงพวกเดรัจฉาน เขาก็มีขันธ์ห้าเหมือนกัน ขันธ์ห้าแบ่งไว้สองส่วน คือรูปกับนาม รูปก็คือสังขารร่างกาย ที่ประกอบไปด้วยอาการ 32 คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจตับผังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนองเลือดเหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมันน้ำลายน้ำมูก ไขข้อ มูด เกิดจากการรวมตัวของธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ผ่านมาทางอาหารที่เรารับประทานเข้าไป น้ำที่เราดื่มเข้าไป อากาศที่เราสูดเข้าไป เมื่อมารวมตัวกันแล้ว ธาตุสี่ก็กลายเป็นอาการ 32 นี้ คือลักษณะของรูปขันธ์ เป็นไตรลักษณ์ คือเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ปราศจากตัวตน ความไม่เที่ยงของร่างกายเราก็เห็นได้ชัดเจน ร่างกาย เมื่อเกิดมาแล้วก็ไม่ได้อยู่เป็นเด็กทารกไปตลอด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วต่อมาก็เป็นคนชรา แล้วในที่สุดก็แตกสลาย คือตายไป ก่อนที่จะตายก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย นี่คือลักษณะของร่างกาย ร่างกายเมื่อตายไปแล้ว อาการทั้ง32ก็สลายตัวกลับคืนสู่ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ร่างกายของพวกเรา จะไม่อยู่อย่างนี้ไปตลอด เวลาคนตายไป ถ้าไม่เอาไปเผาทิ้งไว้เฉยๆมันก็จะค่อยๆเน่าเปื่อย ค่อยๆย่อยสลายไปหมด กลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ ถ้าเอาไปเผาก็จะกลายเป็นขี้เถ้าไป นี่คือลักษณะของรูปขันธ์เป็นไตรลักษณ์เป็นของไม่เที่ยง ไม่มีตัวตน ถ้าไปยึดไปติดมีอุปทานว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเข้า ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา ถ้าจะไม่ให้ทุกข์ก็ต้องใช้ปัญญาศึกษาธรรมชาติของร่างกายนี้ ให้เห็นอย่างถ่องแท้ ด้วยปัญญาว่าเป็นสิ่งที่เกิดมาจากธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ และจะต้องกลับคืนสู่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เมื่อเกิดมาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่า จากผู้เฒ่าก็กลายเป็นผู้ตายไปในที่สุด นี่คือสภาพของร่างกาย ถ้ามีปัญญาก็จะปล่อยวางไม่ยึดไม่ติด ถ้าไม่ยึดไม่ติดก็จะไม่ทุกข์กับร่างกายคือรูปขันธ์นี้ แต่ถ้าไม่มีปัญญา มีแต่ความหลง มีแต่ความมืดบอดครอบงำจิตใจความมืดบอดก็จะหลอกให้ใจไปยึดไปติดกับร่างกายว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของของเรา แล้วก็อยากจะให้ร่างกายนี้อยู่กับเราไปนานๆไม่อยากให้ร่างกายนี้แก่ ไม่อยากให้ร่างกายนี้เจ็บ ไม่อยากให้ร่างกายนี้ตาย ซึ่งเป็นของที่ฝืนธรรมชาติ ฝืนสัจธรรมข้อแรก คือทุกขสัจ ที่แสดงว่า เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากกันและกัน พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราใช้สติใช้ปัญญากำหนดรู้ทุกข์ ทุกขสัจนี้ต้องรู้ต้องกำหนดรู้ คำว่ากำหนดรู้ หมายถึงให้ศึกษาอย่างถ่องแท้ ถึงสภาพความเป็นจริงของทุกขสัจว่าเป็นอย่างไร คือร่างกายนี้รูปขันธ์นี้หรือธาตุขันธ์นี้เป็นของไม่เที่ยง มาจากธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ปราศจากตัวตน มาจากธาตุแล้วก็ต้องกลับไปสู่ธาตุ ถ้าเข้าใจหลักนี้แล้วปล่อยวางได้ ก็จะไม่ทุกข์กับรูปขันธ์ธาตุขันธ์นี้ นามขันธ์มีสี่คือเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ เป็นธรรมชาติที่ออกมาจากใจ คือมีใจเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นอาการของใจ เป็นไตรลักษณ์ คือเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ปราศจากตัวตน เช่นเดียวกับรูปขันธ์ มีอาการเกิด มีการดับ มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีตัวตนในนามขันธ์ทั้งสี่ เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง เหมือนกับธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์มีธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ส่วนเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน เหมือนกับดินน้ำลมไฟ เวทนาคือความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวของเราทุกๆคน คือสุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เวทนาทางกาย เรียกว่ากายเวทนา เวทนาทางจิต ก็เรียกว่าจิตเวทนา เวทนาทางกายกับเวทนาทางใจนี้ต่างกัน มีเหตุที่ทำให้ต่างกัน เวทนาทางกายเกิดจากการแปรปรวนของร่างกาย เช่นอุบัติเหตุ เดินไปสะดุด ไปเตะหินเข้า ก็ทำให้เกิดเจ็บเท้าขึ้นมา หรือรับประทานอาหารแล้ว เกิดท้องเสียขึ้นมา เกิดการปวดท้อง หรือเกิดจากพยาธิเชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกาย ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะเป็นไข้ ปวดไปตามอวัยวะต่างๆ นี่เป็นเรื่องของเวทนาทางกาย เป็นของไม่เที่ยง คือเป็นอนิจจัง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปได้ เช่นอาการปวดหัว ปวดท้อง ก็ไม่ได้เป็นไปตลอดเวลา เป็นแล้วก็หาย หายแล้วก็เป็น สลับผลัดเปลี่ยนกันไป นี่คือลักษณะของกายเวทนา จิตเวทนา หรือเวทนาทางใจ เกิดจากความหลงของใจ ที่ไปอยากสิ่งหนึ่ง สิ่งใดเข้ามาแล้ว ไม่สมความอยาก ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา เช่นอยากไม่ให้ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาร่างกายเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ใจก็ไม่สบายตามไปด้วย คือนอกจากกายไม่สบายแล้ว ใจยังไม่สบายตามไปด้วย เป็นการไม่สบายสองชั้นด้วยกัน ไม่สบายทางกายแล้ว ยังต้องมาไม่สบายทางใจ เป็นเพราะความหลง ความมืดบอด ความไม่เข้าใจธรรมชาติของร่างกาย เพราะไม่เคยได้ศึกษา ไม่เคยได้ยิน ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า จึงทำให้มีอุปทานยึดติดอยู่กับเวทนา เวลาเกิดสุขเวทนา ก็อยากให้สุขเวทนาอยู่กับเราไปนานๆ เวลาความสุขหมดไป ก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา เวลาเกิดความทุกข์ขึ้นมาทางร่างกายก็ดี หรือเราสูญเสียสิ่งที่เรารักที่เราชอบไปก็ดี ก็เกิดทุกขเวทนาทางจิต ทางใจขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วย เพราะอุปทานความยึดติดอยู่ในเวทนานั่นเอง แต่ถ้าได้ศึกษาด้วยปัญญาแล้ว จะรู้ว่าการสูญเสีย การพลัดพราก การเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกาย เป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมดาของร่างกายที่จะเป็น ไม่มีใครห้ามได้ เวลาเป็นแล้วไปทุกข์กับมัน ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร กลับทำให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมาในใจอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นความทุกข์ที่รุนแรงยิ่งกว่าความทุกข์ของร่างกายเสียอีก คนฉลาดจึงต้องรู้จักปล่อยวางเวทนาทางกาย คือถ้าเกิดอาการปวดหัว ตัวร้อน เป็นไข้ มียากินได้ก็กินไป ถ้าไม่มียา ก็ทำความเข้าใจว่า เวทนานี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่เราบังคับไม่ได้ อยากให้มันหายไม่ได้ เพราะถ้าอยากให้มันหายแล้ว ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้ายอมรับความทุกข์ของร่างกายว่า เป็นเรื่องธรรมดา ทุกข์ใจก็จะไม่เกิด ทุกข์กายเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ สักครู่หนึ่งก็ดับไป เป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกับฝนฟ้าอากาศ บางวันเราไม่อยากให้ฝนตก แต่พอฝนตกมา เราก็ต้องยอมรับสภาพของฝนนั้น เรารู้ว่าเราห้ามไม่ให้ฝนตกไม่ได้ชั้นใด เราก็ห้ามไม่ให้ทุกขเวทนาทางกาย เกิดขึ้นฉันนั้น ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราก็ปล่อยวางเสีย เหมือนเราปล่อยวางฝน เวลาฝนตก เราก็ไม่เดือดร้อนใจ เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าเราไปบังคับฝนไม่ได้ เมื่อเราบังคับฝนไม่ได้ เราก็ปล่อยให้ฝนตกไปตามเรื่องของเขา จนกว่าเขาจะหมดฤทธิ์ เขาก็จะหยุดตกเอง เวทนาความทุกข์ทางร่างกายก็เป็นแบบเดียวกัน ถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงอาการเจ็บปวดออกมา ก็ปล่อยให้แสดงไป ถ้ามีหยูกมียามีหมอ พอที่จะช่วยบรรเทาได้ ก็ใช้ช่วยบรรเทาไป ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีหยูกยา ไม่มีหมอ เราก็ต้องพึ่งตัวเราเอง ต้องมีตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ที่พึ่งของตนนี้ก็ไม่ใช่อะไร ก็คือธัมมังสรณังคัจฉามิ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้ใช้ปัญญาแยกแยะขันธ์ห้า ให้เข้าใจว่า เวทนา ซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า ว่าเป็นของไม่เที่ยง ปราศจากตัวตน เป็นสิ่งที่เราไปบังคับควบคุมไม่ได้ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ปล่อยให้เขาเป็นไปเหมือนปล่อยให้ฝนตก ปล่อยให้เวทนาเป็นไป ตามเรื่องของเขา ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้ว เราก็จะดับความทุกข์ในใจของเราได้ ใจของเราจะไม่เดือดร้อน จะไม่วุ่นวาย จะสงบ ใจเย็น ท่ามกลางความทุกข์ของร่างกายนั่นแหละ เปรียบเหมือนกับน้ำแข็งที่อยู่ในกองไฟ ถึงแม้ว่ากองไฟจะร้อนขนาดไหนก็ตาม น้ำแข็งก็ยังเย็นอยู่อย่างนั้น ฉันใด ใจของผู้มีปัญญา ก็จะเป็นใจ ที่เย็นเหมือนกับน้ำแข็ง ในขณะที่ร่างกายเจ็บปวดรวดร้าวด้วยพิษของความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าใจมีปัญญาแล้ว ใจจะปล่อยวางเวทนาคือทางกาย คือไม่ไปวุ่นวาย เขาจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามเรื่องของเขา ถ้ามีหมอมียารักษาได้ก็รักษาไป แต่ไม่ได้หวังพึ่งยาพึ่งหมอไปตลอดเวลา เพราะรู้ว่าในที่สุดแล้ว ร่างกายนี้ ก็จะต้องเป็นไปตามสภาพของเขา คือจะต้องถึงจุดสูงสุด ที่แม้กระทั่งหมอหรือยาก็ไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาได้ แต่ใจนี้ สามารถที่จะรักษาใจ ได้ด้วยธรรมโอสถ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ว่าเวทนาสิ่งที่เราไปบังคับไม่ได้ ร่างกายนี้ เราไปบังคับเขาไม่ได้ ในที่สุด เขาก็ต้องเป็นไปตามสภาพของเขา นี่คือการใช้ปัญญา พิจารณาทุกขสัจ ซึ่งเป็นกิจของผู้ที่ต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากการขาดปัญญา เมื่อไม่มีปัญญาจะเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตน เป็นเรา เป็นของของเราขึ้นมาทันที มีใครปฏิเสธบ้างว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา ทุกคนจะต้องบอกว่า ร่างกายนี้เป็นเรา เป็นของเรา แต่ทำไมพระพุทธเจ้า ถึงบอกตรงกันข้ามกับเรา เพราะว่าพระพุทธเจ้า ท่านมีดวงตาเห็นธรรม ท่านปฏิบัติธรรมจนตรัสรู้ ท่านได้ชำระกิเลส โมหะ ความลุ่มหลง ความเห็นผิดเป็นชอบ ความเห็นกลับตาลปัตร หมดสิ้นไปจากใจ ท่านเห็นร่างกายตามความเป็นจริงของเขา แต่เราเห็นร่างกายตามความหลงของเรา เราจึงเห็นไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงเห็น เราเห็นร่างกายเป็นตัวตน เห็นนามขันธ์ทั้งสี่ คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นตัวเป็นตน เป็นเรา เป็นของของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็พยายามควบคุมบังคับให้ร่างกาย ให้นามขันธ์ เป็นไปตามความต้องการของเรา แต่เราก็เหมือนกับคนตาบอด ทำไปเท่าไหร่ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ร่างกายก็ต้องแก่ไปตามเรื่องตามราว เวทนาก็ต้องแสดงอาการของเขา ไปตามเรื่องตามราวของเขา เขาจะทุกข์ก็ทุกข์ เขาจะสุขก็สุข เขาจะไม่ทุกข์ไม่สุข เขาก็ไม่ทุกข์ไม่สุข เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นี่แหละ คือความแตกต่างของคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ กับคนที่ได้ศึกษาธรรมะ ถ้าคนได้ศึกษาธรรมะอย่างถ่องแท้แล้ว นำมาปฏิบัติกับตน กับขันธ์ห้าแล้ว ก็จะต้องปล่อยขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยไปตามสภาพของเขา เมื่อใจปล่อยวางแล้ว ใจจะสงบ ใจจะเย็น ใจจะไม่เดือดร้อน ท่ามกลางความทุกข์อันใหญ่โตของร่างกายนี้ ดังที่พระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวก ในขณะที่เสด็จปรินิพพาน จะนิพพาน ใจของท่านไม่หวั่นไหว ใจของท่านเป็นปกติเฉยๆ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านรู้แล้วด้วยปัญญาว่าเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ใจไม่ได้อยากให้เป็นอย่างอื่น ธรรมชาติความเป็นจริง เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกได้ทำแล้ว ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่สุขสบาย เป็นชีวิตที่อยู่เหนือความทุกข์ เพราะความทุกข์เกิดจากความหลงที่เราสร้างขึ้นมาในใจของเราเอง ความทุกข์ภายในใจ เราสามารถดับได้หมด ไม่ให้มีความทุกข์ภายในใจเลยได้ แต่ความทุกข์ทางร่างกาย เราห้ามเขาไม่ได้ เขาต้องเป็นไปตามเรื่องของเขา เขาก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามเรื่องของเขา แต่เราไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเขา นี่คือวิธีปฏิบัติที่จะทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ เราจึงต้องศึกษาทำความเข้าใจ ให้รู้จักขันธ์ห้าว่าเป็นอย่างไร ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างไร แล้วปล่อยวางเขาไปตามเรื่องของเขา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เวลาเห็นรูปที่เราเคยพบ เคยเห็นมาก่อนเราก็จำได้ว่า รูปนี้เป็นรูปของใคร เช่น เราเคยเห็นรูปนี้มาก่อน เราก็รู้ว่าเป็นนายก นายขอ อย่างนี้เป็นต้น คือการจำได้เวลาเห็นรูป หรือเวลาได้ยินเสียง ก็รู้ว่าเป็นเสียงของใคร เป็นเสียงของนายก เสียงของนายขอ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีตได้ เช่นเมื่อวานนี้เราไปทำอะไรมาบ้าง อย่างนี้เรียกว่าสัญญา คือการจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง คิดเรื่องราวต่างๆ คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนี้ เรียกว่าสังขาร อย่างวันนี้ คิดว่าจะมาทำบุญที่วัด สังขารเป็นตัวคิด เราคิดว่า หลังจากทำบุญเสร็จแล้ว ก็จะไปทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ต่อ นี่ก็เป็นสังขารความคิดปรุงแต่ง เหมือนกับวิญญาณในขันธ์ห้า ต่างกับปฏิสนธิวิญญาณ วิญญาณในขันธ์ห้า เป็นส่วนที่รับรู้รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่มาสัมผัสกับตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อรูปมาสัมผัสกับตา ก็จะมีจักษุวิญญาณ เกิดขึ้นมา เป็นการรับทราบรูปผ่านทางตา เข้าสู่ใจโดยจักษุวิญญาณ รับทราบว่ามีรูปปรากฏขึ้นในใจแล้ว เช่นเดียวกับเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เมื่อสัมผัสกับหู จมูก ลิ้น กายแล้ว ก็มีวิญญาณรับทราบเข้ามาสู่ใจ เมื่อเข้ามาสู่ใจแล้ว สัญญาก็เป็นผู้ทำหน้าที่ต่อไป เวลารูปเข้ามาในใจ สัญญาก็จะแปลว่า รูปนั้นว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปนายก หรือนายขอ เป็นต้น เช่นเดียวกับเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เมื่อมีการแปลความหมายด้วยสัญญาแล้ว ก็มีเวทนาตามมา ถ้าเป็นรูปที่เราชอบ ถูกใจ เราก็เกิดสุขเวทนาขึ้นมา ถ้าเป็นรูปที่ไม่ถูกใจ เราก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา ถ้าเป็นรูปที่เราไม่ยินดี ยินร้ายด้วย ก็เกิดไม่สุข ไม่ทุกขเวทนาขึ้นมา ถ้าเป็นสุขเวทนา สังขารก็จะคิดปรุงให้ตั้งอยู่นานๆ หรือตลอดไปเลย ถ้าเป็นทุกขเวทนา สังขารก็จะคิดปรุงให้หมดไปเร็วๆ นี่คือการทำงานของนามขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์ทั้งสี่นี้เป็นของไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา ออกมาจากใจ ถ้าเราจะเปรียบเทียบขันธ์สี่กับใจแล้ว ใจก็เปรียบเหมือนกับสระน้ำ เวลาเราโยนก้อนหินเข้าไปในสระน้ำ ก็จะมีคลื่น มีฟองน้ำเกิดขึ้นมา เช่นเดียวกันกับเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เวลาทำงาน จิตก็จะกระเพื่อมขึ้นมา กระเพื่อมแล้วก็สงบนิ่งลง เวลาทำงานอีกก็จะกระเพื่อมขึ้นมาอีก นี่คือลักษณะของเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่มีอยู่ภายในจิตของเรา พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าเป็นของไม่เที่ยง มีการเกิดดับเกิดดับ เปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆ คิดอะไรแล้วก็ผ่านไป จำอะไรได้แล้วก็ผ่านไป วิญญาณปรากฏขึ้นมาให้เห็นภาพ ได้ยินเสียง แล้วก็ผ่านไป เวทนาเกิดความสุข เกิดความทุกข์ เกิดความไม่สุขไม่ทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป เป็นของที่ไม่มีตัวตน เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตามเหตุตามปัจจัย เราจึงไม่ควรไปยึด ไปติด ว่าเวทนาเป็นเวทนาของเรา เวลามีเวทนาเกิดขึ้นมา ก็อย่าไปบอกว่าเราเจ็บ เราสุข ต้องทำความเข้าใจว่า มีความสุขเกิดขึ้นมาแล้ว มีความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ว เหมือนกับมีแขกมาเยี่ยมบ้านเรา วันนี้นายกมาเยี่ยม เมื่อเช้านี้มีนายขอมาเยี่ยม เข้ามาสักครู่ แล้วเขาก็ไป เขาอาจจะอยู่นานหรือไม่นาน ก็เรื่องของเขา เราไปห้ามเขาไม่ได้ นี่คือลักษณะของนามขันธ์ทั้งสี่ เขาเกิดขึ้น เขาตั้งอยู่ แล้วเขาก็ดับไป จะช้าหรือเร็ว ก็สุดแท้แต่เขา แต่เราไม่ต้องไปยึด ไปติดว่า เป็นเรา เป็นของของเรา ไม่ต้องไปหลงตาม เวลาสังขารคิดปรุงแต่งอะไร พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราใช้ปัญญา ใช้เหตุผล อย่าไปตามสังขาร ถ้าสังขารปรุงว่า เดี๋ยววันนี้ไปกินเหล้า เราก็ต้องไม่เชื่อสังขารนี้ เราต้องใช้เหตุผล คือปัญญา ทบทวนดูก่อนว่า สังขารบอกให้เราไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือถูกต้อง ทำไปแล้วเกิดสุข หรือเกิดทุกข์ขึ้นมา ถ้าทำไปแล้วเกิดทุกข์ขึ้นมา ก็อย่าไปทำ ถ้าทำไปแล้วเกิดสุข เกิดคุณ เกิดประโยชน์ขึ้นมา เราถึงค่อยทำ ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ ไม่ต้องไปเดือดร้อน ก็ทำความเข้าใจว่าทำไม่ได้ และก็ปล่อยวางไป เท่านั้นก็จบ นี่คือการปฏิบัติกับขันธ์ทั้งห้าคือทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของเขา ว่าเป็นอย่างไร และก็ปล่อยเขาไปตามเรื่องของเขา ขันธ์ห้าเปรียบเหมือนต้นเทียน เวลาจุดเทียน ก็จะมีแสงเทียน มีควัน มีความร้อน มีการกระพริบของแสงเทียน รูปขันธ์เปรียบเหมือนต้นเทียน ไส้เทียน แสงเทียน เพราะเป็นสิ่งที่สามารถเห็นได้ด้วยตา ส่วนความร้อนของไฟกับลมที่พัดแสงเทียน เป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา เปรียบเหมือนกับนามขันธ์ ถ้าจุดต้นเทียนแล้ว ปล่อยให้ไหม้ไปเรื่อยๆ ในที่สุด เทียนก็จะไหม้หมดไป เปรียบเหมือนร่างกายของเรา ร่างกายของเรา เมื่อเกิดมาแล้ว ก็ค่อยๆเจริญเติบโต ค่อยๆแก่ และในที่สุดก็ต้องดับไป เหมือนกับต้นเทียนที่ไหม้หมดไป ส่วนความร้อนที่เกิดจากไฟ กับลม ที่ทำให้แสงเทียนกระพริบ ก็เป็นเหมือนกับนามขันธ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีตัว ไม่มีตน เป็นธรรมชาติ นี่คือลักษณะของขันธ์ห้าที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่า ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ดูร่างกายของเรา ก็ให้ดูเป็นธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เป็นธรรมดา ดูเวทนาก็ต้องเห็นว่า เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ปรากฏขึ้นกับร่างกายและจิตใจ เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ตั้งอยู่ แล้วก็ต้องดับไป สัญญา สังขาร วิญญาณก็เช่นกัน จำได้หมายรู้แล้วก็ดับไป สังขารปรุงแล้วก็ผ่านไป วิญญาณรับทราบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็ดับไป ผ่านไป ไม่มีตัวไม่มีตน เป็นสิ่งที่เราไปควบคุมบังคับไม่ได้ เราเพียงแต่ทำความเข้าใจว่า เขาเป็นอย่างไร รู้แล้วปล่อยวางตามความเป็นจริง เท่านั้นก็พอ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้ว ใจของเราก็จะไม่มีความทุกข์ เวลาไปเจอสิ่งที่เราไม่ปรารถนา ต้องไปพบกับคนที่เราไม่ชอบหน้า เราก็ต้องทำความเข้าใจว่า นี่ก็เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่ง คนนั้นเขาก็เป็นรูปขันธ์ นามขันธ์ เป็นขันธ์ห้า ไปบังคับขันธ์ห้านี้ไม่ได้ วิญญาณที่รับรู้รูปนี้ ก็รับรู้มาแล้ว ไปบังคับมันไม่ได้ นอกจากเราหลับตา ถ้าหลับตาแล้ว ก็จะมองไม่เห็นคนที่เราไม่ชอบนั้นได้ หรือเดินหนีไป เราก็จะพ้นจากบุคคลนั้นได้ แต่ถ้าหลับตาไม่ได้ เดินหนีไม่ได้ เราก็ต้องใช้ปัญญาเข้าไปสอนใจ ต้องบอกว่า มันเป็นเพียงแค่ขันธ์5 เป็นสภาวะธรรม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และในที่สุดก็ต้องดับไป ไม่ต้องไปยินดี ยินร้ายกับเขา เขาจะเป็นอย่างไรมันก็เรื่องของเขา ถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้ว ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่มีแต่ความสงบ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวล ความทุกข์ความกังวลนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าเราไปยึดไปติด ไปชอบขันธ์ห้าเข้า เช่นเราไปชอบบุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้า สามีของเราก็ดี ภรรยาของเราก็ดี เราก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นการไปควบคุม พยายามที่จะควบคุมขันธ์ห้าให้เป็นไปตามความอยากของเราแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ก็จะสร้างความทุกข์ใจขึ้นมา เพราะไม่ได้เป็นไปตามความอยาก ความต้องการของเรา ซึ่งมักจะสวนทางกับความเป็นจริงเสมอ ถ้ารักใคร เราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ อยากจะให้เขาไม่แก่ อยากจะให้เขาไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่ป่วย อยากไม่ให้เขาตาย เป็นความอยากของเรา แต่เราไม่รู้หรอกว่า ความอยากนี้เป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา เพราะความโง่เขลาเบาปัญญานั่นเอง ไม่เคยเข้าวัดเข้าวา ไม่เคยศึกษาฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เลยปล่อยให้ใจ ถูกอำนาจของตัณหา ความอยากพาไป เมื่อมีตัณหา ความอยากพาไปแล้ว ใจก็มีแต่ความทุกข์ใจ มีแต่ความวุ่นวายใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับไปจนวันตาย และเมื่อตายแล้วก็ยังไม่หมดสิ้น เพราะความอยากนี้ก็จะพาให้ไปเกิดอีก จึงควรเห็นโทษของตัณหาความอยาก และละเสียด้วยปัญญา คือปล่อยวางขันธ์ห้า ให้เขาเป็นไปตามความจริงของเขา คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แล้วจะได้หมดทุกข์กันเสียที การแสดงธรรมเห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้